ว่าจัน จะหนีไปไหน แกหนีไม่พ้นหรอก จะสู้ฉันเหรอว่าจัน เธอจะมีปัญญาอะไรมาสู้กับฉัน เพราะเธอมันแพ้ฉันตลอดมา จำไว้เธอไม่เคยชนะเธอแพ้ฉันทุกครั้ง
ก็จะมีครั้งนี้แหละที่ไม่แพ้
อะไรนะ ว่าไงนะว่าจัน
ฉันว่าเธอจะแพ้ฉันก็ครั้งนี้แหละวินตา
เธอจะแพ้ฉันครั้งนี้เหรอวินตา บังอาจมากว่าจันเธอบังอาจเหยียดหยามฉันได้ขนาดนี้เชียวเหรอ อยากตายใช่ไหมฮะเธออยากตายใช่ไหม
เธอคิดว่าจะฆ่าคนได้ง่ายๆอย่างปากก็เอาเลย ฉันไม่มีวันยอมเธออีกต่อไปจะได้รู้ไงว่าเธอไม่มีวันชนะฉันได้ตลอดไปจะต้องมีวันแพ้ซะบ้าง
วันแพ้เหรอวันแพ้ก็ต้องเธอนะสิเพราะเธอมันคนแพ้ตลอดกาลเธอไม่มีวันชนะฉันเธอต้องแพ้เข้าใจไหมเธอต้องแพ้ฉันตลอดไปไม่ว่าจะกี่ภพกี่ชาติกี่ชาติ